ห้าเรื่องที่เกี่ยวกับพลังวิเศษผมชอบมากที่สุดปากกาวิเศษไฟฉายมหัศจรรย์สเปรย์ล่องหนเครื่องย้อนเวลาประตูวิเศษนะครับ สวัสดีครับผมมีหนังเกี่ยวกับพลังวิเศษมาหลายเรื่องแล้วนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับผมจะมาคัดห้าเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดจะเหมือนที่เพื่อนๆคิดหรือเปล่าไปดูกันเลยครับลำดับที่ห้าปากกาวิเศษแอบกินขนมเพื่อน
เฮ้ย รู้แล้ว อืม อืม อิ่มแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยของหายไปไหนหมดเนี่ย
มันลดลงหายไปไหนอ่ะ
โหหายโคตรเยอะอะ
ลำดับที่สี่ไฟฉายมหัศจรรย์คราวนี้ผมแอบกินขนมของอับดุล
หอมมากเลยอะไปหาที่นั่งกินดีกว่า
เฮ้ย อับดุลแบ่งมั่งสิ
ให้แช่อับดุลกำลังหิวเลยขอกินหน่อยดิ
ไม่ได้ เดี๋ยวเรากินไม่อิ่ม มันมีน้อย
ไม่เป็นไรจีโอ
เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
เอามากินเลยอับดุลมีเยอะแล้วมานั่งเลยมา
ลำดับที่สามสเปรย์ล่องหนใช้แกล้งจีโอ
เฮ้ยขยับได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ก็เราเองจีโอ
เหมือนดาก้าเลยอ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเราจริงๆหรอ
ดาก้าอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่หน้าจีโอไง นี่ไงเราอยู่นี่ไง
เฮ้ยดาก้ามาได้ไงอ่ะมีพลังพิเศษเหรอหายตัวได้ด้วย
ไม่ใช่เรามี นี่ สเปรย์ล่องหน
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อันดับที่สองเครื่องย้อนเวลาถ้าเพื่อนๆมีเครื่องย้อนเวลาเพื่อนๆจะใช้มันทำอะไรบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับส่วนผมอ่ะผมจะใช้โกงข้อสอบครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะบอกชื่อประเทศให้นักเรียนเขียนชื่อเมืองหลวงลงไปในกระดาษห้าข้อ หนึ่ง อังกฤษ สอง อิตาลี สาม โคโซโว สี่ บอสเนีย
ยากจัง
ห้า โมซัมบิก
โอ้โห เตา
คุณครูให้เวลาเดี๋ยวคุณครูมา
เฮ้ย เรามีเครื่องยนต์มาแล้วนี่นา เย้
โอ้ เนี่ยเพ้อเจ้ออีกแล้วนี่มันเครื่องดักยุงจะย้อนเวลาได้ไง
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวครูแต่กำลังจะให้สอบ
เฮ้ยแล้วเธอรู้ได้ไงอ่ะ
เธอรู้ได้ไงอ่ะนี่เป็นเครื่องย้อนเวลา ตุยเปิด Google สิ เดี๋ยวเราบอกข้อสอบ
เอานักเรียนวันนี้คุณครูมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราจะมาสอบกัน
หืม
เดี๋ยวคุณครูจะบอกชื่อประเทศ
ให้นักเรียนเขียนชื่อเมืองหลวงลงไปในกระดาษ ห้า ข้อ หนึ่ง อังกฤษ สอง อิตาลี สาม โคโซโว สี่ บอสเนีย ห้า โมซัมบิก
ถ้ามั่นใจก็ทำไป เดี๋ยวคุณครูมาเก็บ
และที่หนึ่งนะครับทุกคนประตูวิเศษนะครับคลิปนี้ผมกับเพื่อนๆผมชอบมากเลยครับเพราะว่าตอนถ่ายถ่ายสนุกครับและผมก็เป็นคนที่ชอบชนน้ำด้วยครับ
เฮ้ย ไปไหนดีอ่ะ
เฮ้ยอยากไปเล่นน้ำอ่ะ
สวนน้ำ เราไม่มีชุดว่ายน้ำแล้วพวกเราจะเอาที่ไหนใส่กันอ่ะ เอ้า ก็เรามีประตูวิเศษมันเสกของได้ก็ขอสิ เย้ ว้ายนี่ของผู้หญิงนี่วะ อีนี่มันของผู้ชายอ่ะ แล้วเสื้อฉันหายไปไหนอ่ะ เว้ย
จะทำให้มันยุ่งยากทำไมก็สลับกันสิ
และเพื่อนๆนะครับชอบคลิปพลังวิเศษอันไหนมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกด Super Thanks กดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ